จากเพจรถสวยมือสองผ่อนสบายนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็กำลังที่จะนำรถนะคะ ไปส่งให้กับลูกค้าที่อยู่แถวดินแดงพระราม 9นะคะ ก็เป็นเคสที่จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเคส ที่พิเศษอีกเคสหนึ่งนะคะ เพราะว่าเคสเนี้ยน้องเขาทำอาชีพเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นเคสแรกของเรานะคะ ที่เราจะจัดไฟแนนซ์ให้กับเคสแบบนี้นะคะ กรณีที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะเขาก็จะมีรายการเดินบัญชีที่รับอิสระนะคะเขาประกอบอาชีพอิสระก็ฝากไปติดตามคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะ เป็นไงบ้างคนขับ
ขับได้ดีมาก เลิศมาก เป็นแคมรี่ที่ขับดีมาก สุดยอดแล้ว สุดยอดของความเป็นรถเก๋งแคมรี่แล้ว
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจของรถสวยมือสองผ่อนสบาย วันนี้ขออนุญาตมาดูแลลูกค้านะคะ ก็วันนี้เอารถแคมรี่มาส่งให้ลูกค้านะคะ ที่แถวแถวพระราม 9เดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถนะคะ ที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านนะคะ ออกยี่ห้อแคมรี่เรามาฟังเสียงคนขับมาส่งก่อน เธอขับรถมาส่งลูกค้าถึงที่เลยวันนี้
ใช่
เป็นไงบ้างความรู้สึกได้ขับแคมรี่ฉันเห็นเธอซิ่งมากเลยนะ
รถแรงมากแต่นิดเดียวแรงมากเลย
มันต่างยังไงกับรถอีโคคาร์เธอว่าในความคิด
โอ้โห กำลังเครื่องก็ดีกว่ากันเยอะมาก หนึ่งกำลังเครื่องสองตัวนี้เป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันด้วยอีโก้คาร์เครื่องน้อย ขับจนเหนื่อยเนี่ยขับแต่นิดเดียวรถพุ่งแบบ
ขับจนไหน
อีโก้คาร์เหยียบไปแล้ว80คันนี้แต่นิดเดียวเป็น120แล้ว
ร้อยซาวเธอร้อยซาวอ่ะอันนี้เป็น เบาะใหม่ที่เราทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ ก็คือจะเป็นเบาะสีเบจอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เบาะคู่หน้านะคะ เบาะคู่หน้าเขาจะเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ทุกคนของฝั่งคนขับก็เป็นไฟฟ้าฝั่งคนนั่งก็เป็นไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้นะคะ โอ้เรียบหรูดูดีมากๆเลย เป็นลายเบจลายไม้ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องมองหลังใช่ไหมเธอไหนเธอลองทำกล้องมองหลังให้ฉันดูสิ
ก็มองหลังสมมติว่าตอนนี้เป็นตัว P แล้วถ้าเกิดเราใส่กล้องมองหลังใส่ R ใช่ไหม R เป็นถอยหลัง นอกจากขึ้นตรงนี้แล้วอย่าลองดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะ
อุ้ยฉันดูกล้องไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ ตอนนี้เราใส่ตัว P พอเราใส่ตัว R ปุ๊บกระจก ข้างก็จะทำให้เราเห็น
พอใส่ R ปุ๊บกล้องจะ ปรับกระจกนะคะ กระจกมันจะแบบมองเห็นล้อพอดีเลยค่ะ ทุกคนเวลาเราถอยจอดมีความมั่นใจมากขึ้น
ใช่ กระจกข้าง พอเราใส่ P เขาก็จะขึ้นมาอัตโนมัติ เราไม่ต้องไปปรับอะไรทั้งสิ้น
อัตโนมัติจริงๆ สะดวกสบาย ซึ่งแบบนี้นะคะในรถอีโคคาร์ของเราก็ยังไม่มีนะคะ ก็ถือว่าทันสมัยมากๆ สวัสดีค่ะเด็กน้อย สวัสดีแฟนเพจพี่การก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ หนูชื่อนาวาะ
นาวาชุดโกโกวา
ชุดโกโกวาอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวเราลูกค้ามานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมีคลิปมาฝาก
แล้วจะบอกว่าเจ้าของรถคันนี้คือเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังส่งเจ้าพ่อเขียวหมาก
เสียง เจ้าพ่อทรงมา
เออเจ้าพ่อทรงหมากเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวคอยดูคอยดูเดี๋ยวจะให้น้องเขารีวิวให้นะคะ
โอ้ยพูดผิดพูดถูกค่ะทุกคนด้วยความตื่นเต้นเพราะว่าเคสนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นเคสพิเศษมากๆ เพราะว่าลูกค้าประกอบอาชีพยูทูบเบอร์อย่างที่เรารู้กันนะคะ ประกอบอาชีพแบบแนวเนี้ยมันจะได้เขาจะได้รับเงินที่เป็นรายได้นะคะ โอนเข้าบัญชีมาเขาคือไม่ใช่เหมือนพนักงานทั่วไป
ไม่ตรง
อาจจะเข้าเยอะเข้าน้อย คือยอดเงินเขาจะไม่สม่ำเสมอกัน แต่เราก็จัดไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แล้วก็เป็นคันนี้ด้วยนะคะ Camry นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
พี่ดาวจะไปดูหนังเหรอ
ตื่นเต้นกับลูกค้ามากๆจะไปดูหนัง
จะไปดูหนังเหรอ
จะยังไม่ไปวันนี้ต้องลูกค้ามาเอารถก่อนถึงจะไปได้
ไหนลูกค้า
ยังไม่มาเดี๋ยวใกล้มาแล้ว อ่ะ
ก็หม
ฝากไปรอติดตามด้วยนะคะทุกคน
อย่าบอกว่ามันนั่งรถสามแถวมา
<laughs> มันนะลูกค้าฉัน
ไป
ลูกค้าเรามาแล้วค่ะ
ได้แล้วขึ้นได้แล้วอ่ะกดบีบแต่สามทีติ๊ดติ๊ด
เอาเลยนะ
เอาเลย
โอ้ยเฮงเฮงรวยรวยๆลูก
เฮงเฮงรวยๆค่ะ
ใครมันมาเล่นผิดได้แถวนี้วะ
ร่ำรวยร่ำรวย เงินทองเป็นแสนเป็นล้านไปเลย
ร่ำรวยร่ำรวย ปิด
ตายแล้ว ไปแล้วนะเธอเรา
ค่ะ สวัสดีค่ะโอกาสหน้าพบกันใหม่
ค่ะขอให้ร่ำรวยทุกคนนะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
จ้าวิสาธุ
เนี่ยแม่จะไม่นั่งรถใครก็แล้วแต่นั่นเอาตรงกลางลงให้เหมือนคุณนายไปเลยแม่
จริงเหรอ
ตรงกลาง
ใช่
อ่ะ
เอาตรงกลางลงให้เหมือนคุณนาย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะ นั่นแหละ
ไฮโซม
นั่งเลยค่
ไฮโซ
าก
ะ
เลยใช่ไหมคะ
เอาพี่ตาลฝากคืนค่ะ
อย่าลืมนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะ
หนูปิดประตูให้ค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะคนสวย
นั่น สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปไหนผมเลิกกับเมียผมมาหา
บ๊ายบายนะคะ
เฮ้ย
แม่มีระเบิดไหม รางวัลที่หนึ่งทั้งคู่เลยนะ
โอเคค่ะสาธุค่ะ30 ล้านนะแม่นะเดี๋ยวหนูปิดรถให้ทั้งสองคันเลย
จ้าค่ะสาธุค่ะ
อย่าลืมบางปู
โอเคหนูว่าแม่น่ะลืมหนู
นัดมานัดมา พร้อมตลอดเวลา
จ้า
จ้า เดี๋ยว ไป มา เสร็จสิ้นภารกิจ อ๋อ
ภารกิจเสร็จสิ้น
ภารกิจเสร็จสิ้นอ่ะลูกค้ารับรถกลับบ้านแล้วเรียบร้อย ค่ะลูกค้าก็ รับรถกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็น เคส ยูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์ก็จัดไฟแนนซ์ซื้อรถได้นะคะ ฝากไปรอติดตามด้วยนะคะทุกคน
อย่าบอกว่ามันนั่งรถสามแถวมา